ครับ ต่อไปจะเป็นหัวข้อ ตัวแทนนักขายอสังหากับความรู้เกี่ยวกับค่าคอมมิชชั่นหรือค่านายหน้าหรือภาษากฎหมาย เรียกว่าค่าบำเหน็จนะครับผม เนื่องจากก็มีคำถาม จากผู้ต้องการทราบเหมือนกันว่า แล้วค่าคอมมิชชั่นในไทยกับต่างประเทศที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ย ปกติเขาคิดกันคือประมาณไหน เดี๋ยวผมขอระบุในไทยก่อนนะครับ ในไทยปกติยืนพื้น ถ้าเกิดว่าไม่ใช่บริษัทนิติบุคคลที่จดทะเบียนมาเพื่อขายอสังหาและคือมีแวตนอกนะครับ จะยืนพื้นคือ 3% นะครับผม แต่ถ้าหากว่าจดเป็นบริษัทนิติบุคคลนะครับผมแล้วก็มีแวตนอก ส่วนใหญ่จะรันบนสัญญา Exclusive หรือสัญญา VIP นะครับผม ซึ่งจะมีข้อกำหนดคือ หากขายได้ ภายในระยะเวลา 90 วันหรือ 3 เดือนนะครับ ก็จะจ่าย 4% บวกแวตนะครับผมก็คือ 4.28% หลังจาก 3 เดือนจ่าย 3% บวกแวตนั่นคือ 3.21% นะครับผม ก็จะมี 4.28 และ 3.21 ส่วนระยะเวลาการดูแลคือต่อสัญญาไม่เกิน 1 ปีนะครับ นี่เอาในไทยก่อน ผมมีความรู้เสริมเรื่องประเทศอื่นบ้างนะครับ ถ้าเกิดเป็นสหรัฐก็ประมาณ 5-6% นะครับผม ถ้าเป็นที่ลาวผมเพิ่งทราบมาก็ประมาณ 3 บางทีก็อาจจะเป็น 4 นะครับผมถ้าเกิดว่าเจอกับบริษัทนิติบุคคลที่อยู่ในลาวนะครับ อาจจะใช้คล้ายๆกับไทยเลย 3% บวกแวต 4% บวกแวตเป็นประมาณนั้น ถ้าเป็นกัมพูชาตอนนี้ยังรันที่ 10-11% นะครับ ซึ่งเป็นค่าคอมมิชชั่นที่ถือว่าสูงมากๆอยู่นะฮะ ถ้าเป็น Singapore เหมือนกับคลิปที่ผมย้ำก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ตอนนี้เขาเหลือ จาก 2 นะฮะ เหลือแค่ 1% เพียงแค่นั้น ตรงนี้จะเป็นเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับค่าคอมมิชชั่นนะครับผม หรือภาษาบ้านเรียกว่าค่านายหน้า แต่ถ้าเกิดเป็นภาษาทางกฎหมายเขาเรียกว่าค่าบำเหน็จ ยังไงก็ลองติดตามเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆจากพี่โต้ง EIA ได้นะครับผม ขอบคุณครับ